วันนี้เราก็มาอยู่ในสนามบิน นานาชาติอุบลราชธานีครับเพื่อที่จะบินเข้าไปยังสนามบินดอนเมืองที่กรุงเทพนะครับ ก็ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็ เขาไม่ได้ตรวจอะไรเลยก็เหมือนแบบ เช็คอิน แล้วก็เดินเข้าเกตได้ปกติเลยครับ ใช่ อันนี้คือในกรณีที่ต่างจังหวัดเดินเข้ากรุงเทพเนาะแต่ถ้าสมมติว่า กรุงเทพเนี่ยจะเดินเข้ามาแต่ละจังหวัดนะครับก็ต้องทำตามมาตรการของแต่ละจังหวัดซึ่ง ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แบบพวกเพจของสายการบินนั้นๆนะครับเขาก็จะบอกอยู่ อย่างเช่นมาอุบลเนี่ยจากกรุงเทพมาอุบลก็ต้องใช้ผลตรวจหรือไม่ก็ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วประมาณเนี้ยครับแต่ถ้า จะเดินทางเข้ากรุงเทพเลยจากต่างจังหวัดเดินทางกรุงเทพเลยก็ไม่ต้องใช้ผลตรวจใดๆครับก็แค่ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขแค่นั้นเองครับ
It's not for me to say you love.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง สนามบินดอนเมืองแล้วนะครับ ก็ จะไปที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะอันนี้พอเราขึ้นมาที่ บันไดเลื่อนชั้นสองนะครับมันก็จะมีป้ายบอกทาง เราก็เดินไปตามเลยครับ ซึ่ง เป็นทางเชื่อมนะครับเพื่อที่จะไป สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับก็คือ สถานีดอนเมืองนะครับ อันนี้เดินมาก็จะเจอเซเว่นครับ คิดว่าน่าจะเดินไปทางนี้นะ อ่าจริงด้วย ก็คือเสียงมีความหอบนิดนึงเพราะว่าเดินทางมาเหนื่อยมาก นี่ครับก็จะมีป้ายบอกว่า รถไฟฟ้าสายสีแดง SkyTrain เอส แอล อาร์ Red Line นะครับ จริงๆถามว่าไกลไหมก็ ก็ประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับก็เดินมา ทีนี้พอเดินมาถึงตรงนี้เราก็จะเจอป้ายบอกว่าสถานีรถไฟนะครับเราก็เดินตามมาเลย นี่อันนี้จะเป็นทางเชื่อมนะครับ นี่เมื่อกี้เราเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินต่อมาตรงนี้ ก็เดินมาเลยนะครับก็จะเห็นตัวสถานีนะครับ อยู่ตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหมเอออยู่ตรงนู้นนะครับ เราก็เดินมาเลยตรงนี้นะครับ ก็จะมี เสากั้นอยู่นะครับ อันนี้เราก็เดินตามมาเลยนะฮะซึ่งข้างหน้าเรานะครับก็จะเป็น ทางยกระดับนะครับ วิภาวดีรังสิตตรงนี้ก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตรงสถานีดอนเมือง พอมาถึงนี้ปุ๊บเราก็เดินมานะครับก็จะมีทางชันนะครับใครที่มีกระเป๋าแบบผมเนี่ยก็ สามารถลากมาได้เลยนะฮะ จริงๆที่ได้ยินเสียงหอบเนี่ย ก็คือกระเป๋าตัวกระเป๋าเป้ตัวนี้ด้วยซึ่งมันหนักมากแล้วก็ ใส่แมสอะ ซึ่ง หายใจลำบากมากพูดไปด้วย พอเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บอ่ะเขาก็จะมีเวลาบอกนะครับว่าเปิดกี่โมง อ่าเราก็ ออกมาข้างนอกแล้วนะครับเป็นทางเชื่อม ถ้าใครที่เดินมาทางจากรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมืองเนี่ย เขาก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับว่า ท่าอากาศยานดอนเมือง เราก็จะเจอทางเลื่อนนะฮะ พอมาถึงตรงนี้ ยังไงมันไม่มีทางเลื่อน เราต้องยกกระเป๋าเองเหรอ ใช่ไหม ยังไง <laughs> ยกกระเป๋าเอง เพราะว่า ทำไมเขาไม่ทำทางเลื่อนนะไม่ใช่ทางเลื่อน ทางลาดอะหรือว่ามันสูงเกินไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ดูดิ ถ้าสมมติว่าเราเดินมาจากสถานีดอนเมืองใช่ไหม มันก็ถ้าใครเอากระเป๋าลากมาเนี่ย มันต้องลากมาเลยก็คือสถานีเนี่ยกว้างมากพื้นที่ ข้างล่างเนี่ยชั้นที่จะเดินทางขึ้นไปชั้นชานชาลาเนี่ย ก็รู้สึกว่าโล่งมากไม่เหมือนสถานี บี ที เอส นะครับก็อาจจะด้วย สถานีนี้มันรับรองในแง่ของขบวนรถไฟที่มีหลากหลายประเภทนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่สถานี กลางบางซื่อนะครับชานชาลาที่สี่หนึ่งสามนะครับก็จะมีป้ายบอก ก็จะมีบันไดเลื่อน ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ชานชาลาที่สามนะครับ อาชานชาลาที่สามซึ่งเราจะเดินทางไปสถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็เมื่อกี้เดินมาจากสนามบินดอนเมืองนะครับก็จะมีทางเชื่อม นะครับเป็นเหมือนสกายวอล์กนะครับเดินเชื่อมมาที่สถานี รถไฟดอนเมืองเลยครับเป็นสถานีรถไฟฟ้าดอนเมืองสายสีแดงนะครับก็ระยะเวลาเดินทางเนี่ยผมคิดว่า ระยะทางก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับไม่ได้เหนื่อยมากถ้าใครไม่ได้มีสัมภาระที่หนักมากก็เดินชิวๆเข้ามาที่ ตัวสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงได้เลยแต่เมื่อกี้อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือว่า มันไม่มีทางลาดสำหรับคนที่ ลากกระเป๋า ในการเดินทางขึ้นสนามบินก็เหมือนผมเมื่อกี้เลยต้องยกกระเป๋าเองนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าคนที่มีสัมภาระ กระเป๋าเนี่ยที่มีขนาดใหญ่พอสมควรก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่คิดว่าอนาคตเขาก็คงแบบปรับปรุงอะเนาะ จริงๆมุมนี้นะครับก็จะ ชั้นบนสุดเนี่ยของชานชาลาของสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมืองนะครับก็จะเห็น เป็นภาพมุมสูงนะครับของสนามบิน ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองนะครับซึ่งก็จะเป็นวิวที่ทุกคนเนี่ย ถ้าได้ลงสถานีนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าเรามองไปไกลๆสุดเนี่ยไม่รู้ว่าซูมได้แค่ไหนนะครับเนี่ยก็จะเห็น เป็นแนวรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับก็จะมีตั้งแต่สถานีไม่แน่ใจนะครับก็จะมีสถานีพหลโยธินห้าสิบเก้า สถานีสายหยุดสถานี สะพานใหม่น่าจะจำไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่ประมาณเส้นแนวของสนามบินดอนเมืองเลยนะครับถ้าใครขึ้น บี ที เอส แล้วก็มาผ่านเส้น คู่ขนานไปกับสถาเขาเรียกว่าอะไรถนนพหลโยธินนะครับ ก็จะเห็น ทั้งสนามบินดอนเมืองแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงสถานีดอนเมืองด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งเป็นวิวที่สวยนะถ้าใครพกกล้องมาถ่ายรูปเนี่ย จริงๆก็พกมาหลายคนนะ <laughs> เหมือนอย่างผมเห็นเนี่ยก็ มีคนหยิบกล้องมาถ่ายรูปเยอะมาก
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say you love. It's not for me to say you love.
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's
Go with the butters, boo, you know how we do.
ครับทุกคนตอนนี้ ก็เดินทางมาถึงสถานีกลางบางซื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณแบบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับ ก็ จะเดินทางไปต่อที่ MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สถานีบางซื่อนะครับ MRT ไปทางไหนครับ MRT
MRT ลงบันไดเลื่อนเลย
อ๋อ ขอบคุณครับ ครับ หลังจากเราเดินทางจาก ชานชาลาของสถานีกลางบางซื่อเลยนะครับ แล้วก็เดินมานิดเดียวก็จะถึง MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็นสถานีที่เชื่อมกันเลยนะฮะ เดินทางก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ เดินมาปุ๊บแล้วก็ เดินลงบันไดเลื่อนเลยครับ นี่นะครับ พอเดินทางมาที่ ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมีป้ายบอกเลยครับ ทางไปซื้อตั๋วและแทร็กรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เราก็เลี้ยวขวานะฮะ เพื่อที่จะ เดินทางไป MRT สายสีน้ำเงินนะครับ
Go with the butters, boo, you know how we do.
It's not for me to say you love. It's not for me to say you love.
ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ MRT สถานีบางซื่อนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยเดินทางมาตั้งแต่ จังหวัดอุบลนะครับ สนามบินอุบล แล้วก็มาที่สนามบินดอนเมือง เดินผ่านสกายวอล์กแล้วก็มาขึ้นที่ สถานีรถไฟสายสีแดงสถานีดอนเมืองนะครับ แล้วก็เดินทางต่อมาลงที่สถานีกลางบางซื่อ หลังจากนั้นก็เดินมุดใต้ดินลงมา แล้วก็มาโผล่ที่ MRT สายสีน้ำเงินเพื่อที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ ก็รวมระยะเวลาเดินทางเนี่ยประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือประมาณ สี่สิบห้า นาทีได้นะครับ รวมการรอรถไฟแต่ละขบวนจะมาด้วยนะครับ แล้วก็เดินทางก็สำหรับใครที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับ รวมรวมถึงใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถใช้ รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นที่สนามบินดอนเมืองได้นะครับ ก็เดินทางสะดวกสบายนะครับ แต่ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนะก็คือตอนที่สกายวอล์กจะเดินทางเข้าดอนเมืองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง ถ้าใครมีกระเป๋าลากอะเนาะก็ผมคิดว่าอนาคตเนี่ยเขาคงจะปรับปรุงทำให้มีทางลาดเพื่อที่จะให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถลากกระเป๋าไปได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็น คลิปแรกคลิปเกือบแรกๆของช่องนะฮะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ สวัสดีครับ